ดวงชะตาวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ซึ่งมีดาวพฤหัสบดี เป็นดาวแห่งสติปัญญา คุณธรรม และความดีงามคุ้มครองอยู่ วันนี้จะเป็นวันที่ท่านสามารถเข้าถึงความสงบภายใน และภูมิปัญญาได้อย่างลึกซึ้งเป็นพิเศษ พลังของวันดับจะช่วยส่งเสริมให้การปฏิบัติธรรม การศึกษาหาความรู้ทางปรัชญา หรือศาสนา หรือการให้คำแนะนำแก่ผู้อื่น เกิดผลดีและมีพลังอย่างน่าทึ่ง การงาน ท่านจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้า ให้ดูแลงานที่สำคัญ แต่เป็นงานที่ต้องใช้ความรอบคอบ ความสุขุม และคุณธรรม มากกว่าความรวดเร็วเป็นวันที่ดีในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ลูกน้อง หรือเพื่อนร่วมงานรุ่นใหม่ หรือรับบทบาทเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งในที่ทำงาน บารมีและเหตุผลของท่านจะทำให้คนอื่นยอมรับฟังและปฏิบัติตาม การเงิน การเงินยังคงมั่นคงดีอยู่ ไม่มีเรื่องน่าเป็นห่วง แต่อาจมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับการทำบุญ การบริจาคเพื่อการกุศลการช่วยเหลือผู้อื่น หรือการซื้อหนังสือและอุปกรณ์เพื่อการศึกษา ไม่ใช่ช่วงเวลาของการเสี่ยงโชค หรือการลงทุนที่หวือหวา แต่เป็นช่วงเวลาของการสร้างบุญบารมี ซึ่งจะส่งผลดีกลับมาในรูปแบบของโอกาส และความช่วยเหลือทางการเงินในอนาคต ความรัก คนโสด มีโอกาสได้พบเจอกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิมีความคิดความอ่านที่ดี อาจเป็นครูบาอาจารย์ ผู้ที่ทำงานในแวดวงการศึกษา ศาสนา หรือหน่วยงานราชการ ความสัมพันธ์จะเริ่มต้นจากความเคารพและนับถือซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่ส่งเสริมให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า คนมีคู่ ความสัมพันธ์ราบรื่นและเต็มไปด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน สามารถเป็นที่ปรึกษา และเป็นกำลังใจให้แก่กันได้ในทุกเรื่องเป็นวันที่เหมาะจะชวนกันไปทำบุญ ฟังเทศน์ฟังธรรม หรือทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมร่วมกัน จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น และมีบุญสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้น สุขภาพ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดี แต่อาจต้องระวังเรื่องน้ำหนักตัวที่อาจเพิ่มขึ้น จากการไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกาย หรือการทานอาหารประเภทแป้ง และน้ำตาลมากเกินไปการเลือกทานอาหารเจที่มีประโยชน์ และมีกากใยสูง จะช่วยควบคุมน้ำหนัก และรักษาสมดุลของร่างกายได้ดี ด้านจิตใจสงบและมีสติ แต่ต้องระวังการแบกรับปัญหาของคนอื่นมาคิดมากจนเกินไป จนกลายเป็นความทุกข์ของตนเอง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม การมองโลกในแง่ดีเกินไป หรือเชื่อใจคนง่ายเกินไปอาจเป็นอุปสรรคได้ในวันนี้ ต้องรู้จักปฏิเสธและตั้งขอบเขตในการช่วยเหลือผู้อื่นบ้าง เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องเดือดร้อน หรือถูกเอาเปรียบในภายหลัง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน ก่อนจะให้คำแนะนำหรือช่วยเหลือใคร ให้รับฟังปัญหาของเขาอย่างตั้งใจ และไม่ตัดสินเสียก่อน จากนั้นเสนอทางเลือกต่างๆ ให้เขาเป็นผู้ตัดสินใจเอง แทนที่จะตัดสินใจหรือแก้ปัญหาแทนเขา การเงิน กำหนดงบประมาณสำหรับการทำบุญ หรือการช่วยเหลือผู้อื่นในแต่ละเดือนอย่างชัดเจน เพื่อให้การให้ทานเป็นการกระทำที่ไม่สร้างความเดือดร้อน และไม่กระทบกับสถานะทางการเงินของตนเอง ความรัก แสดงความชื่นชมในสติปัญญา ความสามารถและความดีของคนรักอย่างสม่ำเสมอ คำพูดที่เป็นพลังบวกเหล่านี้ จะทำให้เขารู้สึกมีคุณค่า และเป็นกำลังใจที่สำคัญให้แก่กันยิ่งขึ้น